สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้กาแฟนะคะใครจะจะใช้กาแฟแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระก็จะมีสารคาเฟอีนนะคะก็จะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้โยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เบบี้ออยจอนสันนะคะ ใครมีสีไหนใช้สีนั้นเลยนะคะ ในส่วนเบบี้ออยจอนสันก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะเติมเบบี้ออยจอนสันอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ใครมีแปรงใช้แปรง ใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ